วันนี้นะคะจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าถ้าหากวันนี้คุณเป็นคนที่ชอบขอโทษนะคะ เอะอะก็ขอโทษขอโทษโดยที่บางทีก็ไม่ได้มีเหตุผลแล้วคุณก็รู้ด้วยว่าคุณไม่จำเป็นต้องขอโทษนะคะ ขอโทษทำไมนะคะ วันนี้แหละจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องหยุดขอโทษได้แล้ว เป็นสถานการณ์อะไรบ้างนะคะ ที่เราห้ามเอ่ยคำว่าขอโทษอีกต่อไปค่ะที่หนึ่งก็คือเวลาที่คุณไม่ว่างนะคะ เวลามีคนมาชวนไปปาร์ตี้หรือไปงานเลี้ยงสร้างสรรค์สร้างสรรค์หรือว่าไปทานข้าวด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วคุณไม่ว่างนะคะ สิ่งที่นามักจะได้ยินบางคนพูดก็คือว่า อุ๊ยขอโทษนะอะไรเงี้ยแบบไม่สามารถจะไปได้ไม่ว่าง เออขอโทษ ขอโทษทำไม เราไม่จำเป็นต้องขอโทษค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำความผิดนะคะ เอ่อสิ่งเดียวที่เราควรจะต้องขอโทษคือเวลาที่เรากระทำความผิดนะคะ นั่นเป็นหนเป็นเหตุผลเดียวที่คุณจะต้องขอโทษนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ไม่ว่างก็แค่บอกว่า อืม ไม่ว่าง ไม่ไม่สะดวกที่จะไปนะ เออไว้โอกาสหน้าแล้วกันหรืออะไรก็ว่าไป แต่ให้ตัดคำว่าขอโทษออกไปเลยค่ะ อันที่สองคือเวลาที่คุณรู้สึกอ่อนไหวทางอารมณ์ หรือว่ามีการร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายคนก็ร้องไห้เสร็จแล้วก็ขอโทษ ร้องไปด้วยขอโทษไปด้วยคือมันไม่ต้องขอโทษค่ะ เพราะว่าการร้องไห้หรือว่าการแสดงอารมณ์ที่อ่อนไหวเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วก็เป็นสิทธิของคุณนะคะ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะคะ ไม่ต้องขอโทษค่ะ ข้อที่สามคือเวลาที่คุณไม่อยากทำอะไรบางอย่างนะคะ คุณไม่ต้องขอโทษค่ะนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ ไม่มีใครมาบังคับคุณ แล้วมันไม่ได้เป็นความผิดค่ะ ที่คุณจะเลือกไม่ทำสิ่งนั้นอันที่สี่ที่คุณไม่ต้องขอโทษคือเวลาที่คุณปฏิเสธนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ หรือขอให้คุณทำอะไรก็ตามแล้วคุณปฏิเสธไม่ทำนะคะ คุณไม่ต้องขอโทษค่ะ เพราะว่าคุณไม่ได้ทำความผิดและข้อที่ห้าค่ะ เวลาที่คุณอาจจะได้พูดคำพูดอะไรบางอย่างไปแล้วส่งผลกระทบให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะ โดยที่มันไม่ได้เป็นความผิด เช่นคุณไม่ได้ไปทำร้ายจิตใจเขานะคะ คุณอาจจะปฏิเสธเขา คุณอาจจะไม่ไป ปาร์ตี้กับเขานะคะ หรือว่าคืออาจจะมีคนมาชอบคุณแล้วคุณไม่ได้ชอบเขากลับ หรือมีใครบางคนอยากเป็นเพื่อนกับคุณ แต่คุณไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเขานะคะ แล้ว คุณไม่ต้องรับผิดชอบกับความรู้สึกที่อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกอะค่ะ จากสิ่งที่คุณคิดหรือคุณทำหรือว่าคุณเป็นนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ความผิด ไม่ต้องขอโทษนะคะ หลายคนแบบ อุ๊ยขอโทษนะ แบบเออที่เธอรู้สึกแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ คือมันไม่ต้องขอโทษค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เราไม่ได้ทำอะไรผิดไงคะ เราจะขอโทษต่อเมื่อเราได้เอ่อยกตัวอย่างเช่นเราได้ไปพูดอะไร แบบใส่อารมณ์ไม่ดีหรือว่าใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจเขาแล้วเราไปขอโทษเขาเนี่ยอันเนี้ยคือถูกค่ะนะคะแต่การไปขอโทษเพียงเพราะคนอีกฝ่ายนึงมีความเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างเช่นรู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียใจรู้สึกไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการหรือหงุดหงิดหรือโกรธอะไรต่างๆเหล่านี้ เราเนี่ยไม่ได้เป็นคนรับผิดชอบความรู้สึกเหล่านี้ของเขานะคะดังนั้นไม่ต้องขอโทษค่ะ ดังนั้นครั้งต่อไปก่อนที่เราจะเอ่ยคำว่าขอโทษอะค่ะเราไม่ควรจะฟุ่มเฟือยกับคำว่าขอโทษค่ะเวลาที่เราฟุ่มเฟือยกับคำอะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้ลดคุณค่าในคำคำนั้นนะคะทีนี้พอเราจะต้องขอโทษขึ้นมาจริงๆเนี่ยคำขอโทษมันก็ดูไม่ค่อยมีคุณค่าสักเท่าไหร่เพราะว่าเราพูดมันอยู่ตลอดเวลานะคะดังนั้นครั้งต่อไปก่อนที่คุณจะพูดหรือเอ่ยคำว่าขอโทษนะคะให้นึกก่อนก่อนที่จะพูดออกไปค่ะว่าความผิดที่เราได้กระทำคืออะไรนะคะแล้วนี่คือเรากำลังต้องการที่จะขอโทษเนี่ยมันใช่จริงๆหรือเปล่านะคะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะมาพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์หรือว่า emotional intelligence นะคะขอเชิญชวนมาเข้าเวิร์กช็อปของเราที่ชื่อว่า อี คิว Advantage นะคะที่ตั้งชื่อเวิร์กช็อปแบบนี้นะคะเพราะว่าการที่เรามีความฉลาดทางอารมณ์หรือว่า emotional intelligence อี คิว ที่ดีเนี่ยนะคะมันจะช่วยยกระดับผลลัพธ์ในทุกเรื่องของชีวิตเราเลยไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์การทำงานนะคะหน้าที่การงานธุรกิจการบริหารคนนะคะความสัมพันธ์รอบตัวของเรานะคะรวมทั้งส่งผลต่อสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายของเราด้วยค่ะเรียกได้ว่ามีผลมีผลต่อทุกเรื่องและทุกด้านทุกมิติของชีวิตเราเลยนะคะดังนั้นเนี่ยขอเชิญชวนทุกคนนะคะมาพัฒนา อี คิว กันค่ะเรารู้กันอยู่แล้วนะคะยุคนี้ว่าความสุขและความสำเร็จเนี่ยมันมาจากการมี อี คิว ที่ดีนะคะไม่ใช่ ไอ คิว ที่ดี และหลายๆคนก็อาจจะมีความเข้าใจผิดค่ะว่าตัวเองเนี่ยมี อี คิว ที่ดีแล้วแต่พอได้มารู้จักจริงๆมาโค้ชกันจริงๆถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ อี คิว เรายังไม่ได้สูงมากพอที่เราต้องการนะคะเพราะว่าหลายคนอ่ะเข้าใจว่า อี คิว ที่ดีคือเป็นคนอารมณ์ดีนะคะเป็นคนใจเย็นเป็นคนที่ไม่ค่อยทะเลาะอะไรกับใครไม่ได้มีความขัดแย้งกับใครไม่ได้มีปัญหากับใครแล้วเข้าใจว่านี่แหละคือ อี คิว สูงนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะคือ อี คิว สูงเนี่ยนะคะเอ่อคือการที่เรารู้ทันอารมณ์ตัวเองนะคะบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ไม่ได้แปลว่าการเก็บกดอารมณ์หรือความไม่พอใจต่างๆเอาไว้ไม่ได้แปลว่าเราหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาไม่ได้แปลว่าเราหลีกเลี่ยงที่จะเจอกับความจริงหรือว่าความขัดแย้งต่างๆนะคะซึ่งหลายคนอ่ะที่บอกว่าเอ้ยฉันเป็นคนอารมณ์ดีฉันไม่มีปัญหากับใครฉันไม่ทะเลาะกับใครฉันไม่มีความขัดแย้งกับใคร ส่วนใหญ่แล้วเกิดมาจากการที่คุณหลีกหนีที่จะมีความขัดแย้งเหล่านั้นโดยการหนีปัญหาและหวังให้ปัญหามันหายไปเองค่ะซึ่งอันนั้นไม่ใช่ความหมายของการมี อี คิว ที่ดีนะคะดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นสถานการณ์ตามที่เราเล่ามาหรือว่าคุณอาจจะมีความหงุดหงิดโกรธโมโหเกรี้ยวกราดแล้วก็รู้สึกว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะเหล่านี้ค่ะเหมาะกับการมาเข้า อี คิว Advantage Workshop ของเรามากๆเลยนะคะและเดี๋ยวเราพบกันนะคะใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยที่ ไลน์ at coachnida ค่ะมาพัฒนา อี คิว ความฉลาดทางอารมณ์เพื่อที่จะยกระดับผลลัพธ์ในทุกด้านของชีวิตกันค่ะ